สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ พานานานะฮะ มาติดสติกเกอร์ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวนะครับแนะแนวทางในการติดสติกเกอร์นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งสติกเกอร์นะครับในวันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบ ตัดนะครับ ตัดแบบแยกตัวนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แผ่นใสนะครับนำร่องในการติดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งวิธีการในวันนี้นะครับ ก็สามารถใช้ติดสติกเกอร์ได้หมดทุกประเภทเลยนะครับ ก็นานาก็ดูตามผมไปแล้วกันนะครับ ผมจะทำเป็น step by step นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็วันนี้ก็จะต้องมีนะครับ อย่างที่นานาได้เห็นอยู่เลยนะครับกรรไกร ใบมีดคัตเตอร์นะครับ เนื่องจากใช้คัตเตอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเข้ามุมแคบไม่ได้นั่นเองนะครับ ไม้บรรทัด สุดแล้วแต่นะจะมีนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ แบบใสก็ยิ่งดีนะครับ จะได้วัดได้ง่าย ๆนะครับปากกา mark จุดนะครับสำคัญสุดเลยนะครับ เราจะต้องมีการ์ด ลักษณะนี้นะครับ แล้วเขาต้องงอได้อย่างนี้นะครับ การ์ดแข็งๆไม่ได้นะครับ ต้องเขาให้ตัวได้ในลักษณะนี้นะครับ เทปเช่นเคย นะครับ แล้วก็มีพวกผ้านะครับในการเช็ด น้ำยาสำคัญที่สุดเลยจะเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ โอ้ยขออภัยครับ น้ำยาตัวนี้จะเป็นเขาไม่ได้เรียกน้ำยาหรอกเขาเรียกน้ำสบู่นะครับ ก็คือเอาน้ำเปล่าเนี่ยฮะผสมกับ แชมพูนะครับนานาจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้ แชมพูอาบน้ำของลูกนะครับ ตัวนี้ใช้ดี นะครับ ผสม1ต่อ20นะครับ น้ำ20 ส่วน แล้วก็แชมพู1ส่วนนะครับ แล้วก็เช่นเคยฮะน้ำยาเช็ดกระจกของเรานะครับ ประมาณนี้ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งแน่นอนที่สุดเราจะต้อง mark จุดนะครับขั้นตอนแรกให้นาๆนะครับทำการวัดจุดกึ่งกลางของ สติ๊กเกอร์ของเรานะครับ คือวัดจากตัวอักษรนะ ไม่ได้วัดจากตัวที่เป็น background ของเขานะครับ วัดจากตัวอักษรจากซ้ายสุดไปขวาสุด นะครับ จากนั้นหารด้วย2เราจะได้จุดกึ่งกลางนะครับ จากนั้นก็มาที่กระจกของเรานะครับ เราก็ทำการ mark จุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะนะครับ หากจะติดตรงกลางนานาก็หาตรงกลางให้เจอนะครับ วัดจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็หารด้วย2นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ของตัว All New D-Max นะครับ จุดกึ่งกลางระหว่างขอบเส้นตรงนี้นะ ซ้ายกับขอบเส้นตรงขวาเนี่ยก็คือประมาณ 69 เซนติเมตรนะครับ จะอยู่ตรงกลางพอดีนี่อยู่ตรงกลาง ด้านบนพอดีเลย นะครับ ส่วน แนวนะครับ แนวเขาเรียกแนวอะไรแนวนอนนะครับแนวระนาบ น้าจะติดตรงไหนเนี่ยให้นา mark ไว้ก่อนเลยนะครับแต่ของผมจะติดตามแนวนี้ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ผมก็เลยไม่ต้อง mark แต่หากนะจะไม่ติดตามแนวนี้นาก็ mark ซ้ายขวาไปก่อนนะครับแล้วก็วัด แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ โอเคก็สำหรับขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมทำ step by step อธิบายไว้เป็น step step แล้วกันนะครับนาจะได้ทำตามได้อย่างถูกต้องนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับผมสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับให้นานาทำการทำความสะอาดกระจกซะก่อนนะครับทำความสะอาดให้เนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอย่าให้มีคราบฝุ่นแม้แต่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเขาจะไปฝังอยู่ในตัวสติกเกอร์นะครับแล้วจะทำให้ตัวสติกเกอร์ติดได้ไม่คงทนนะครับ ผมจะใช้เทปนะครับในการลอกฝุ่นต่างๆออกนะครับฝุ่นเม็ดเล็กๆนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการลอกนะครับลอกเทปนะครับเทปนำทางตัวนี้นะครับซึ่งเขาจะติดตัวสติ๊กเกอร์ออกมาด้วยนะครับก่อนที่เราจะลอกนะครับมี trick นิดนึงนะครับให้เรากด สมมติเราจะลอกจากด้านซ้ายไปขวาให้เรากดทางด้านซ้ายเนี่ยของตัวอักษรเนี่ยฮะ เนี่ยกดไปเรื่อยๆเนี่ยฮะกดนะครับจนสุดเลยนะครับ จากนั้นเราค่อยลอกออกนะครับตัวอักษรเนี่ยจะติดตามตัวเทปนำร่องของเรามาเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ให้เรา ตัวกระดาษด้านหลังนะครับให้น้าพับลงไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา เนี่ยฮะ นะฮะ ระวังอย่าไปจับด้านหลังสติกเกอร์นะครับนี่นะฮะน้าเห็นไหม นะครับนี่ค่อยๆนะครับ เนี่ย แผ่นใหญ่ก็จะลำบากหน่อยนะครับประมาณนี้ เนี่ยฮะค่อยๆนะเขาจะติดออกมาเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนำไปลอกข้างล่างดีกว่านะครับแต่ก็ประมาณนี้เลยลอกจนสุดนะครับ ออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราทำการ ฉีดนะครับฉีดน้ำสบู่ของเรานะครับที่บริเวณด้านหลัง เนี่ยฮะที่บริเวณด้านหลังของสติกเกอร์ของเราแล้วก็บริเวณที่เราจะติดนะครับฉีดแค่หมาดๆก็พอนะครับ ต่อจากนั้นนะครับนานาก็วางลงไปเลยนะครับ ให้ mark จุดให้ตรงแค่นั้นเองนะครับ เราจะสามารถขยับได้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเราจะสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็ขยับ mark ให้ตรงนะครับ แล้วก็เลือก แนวระนาบนะครับ ให้มันตรง แค่นั้นเองนะครับ ให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ประมาณนี้ นะ ตัวใหญ่ก็จะติดยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เรามีน้ำสบู่อยู่นะครับ เราสามารถลอกได้หลายรอบนะครับ หลังจากที่เราใช้ บัตรนะครับรีดน้ำซ้ายไปขวานะครับ จากกึ่งกลางนะครับ จากกึ่งกลางไปซ้าย จากกึ่งกลางไปขวานะครับ แล้วก็รีดยาวซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บนขึ้นบนลงล่างนะครับ จนแน่ใจแล้วว่าเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ นะครับ จนรอบข้างเนี่ยนะครับนานาจะสังเกตว่า ไม่มีน้ำสบู่อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็สำคัญมากนะครับ คือให้นานาใช้นิ้วนะครับ นี่นะครับ ในการไล่นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่ นะครับ ไล่ตามตัวอักษรนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าน้ำยาจะออกไปทางด้านไหนนะครับ ตัวน้ำยาเขาจะมีร่องเล็กๆเนี่ยให้เขาได้ซึมออกอยู่แล้วนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ ไล่ นะครับไล่ ไม่ต้องลงแรงเยอะนะครับ ลงแรงปานกลางนะครับ นี่ไล่ตามตัวอักษร ประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไล่อีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งไล่จนกว่านานาจะพอใจนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์จะติดคงทนหรือไม่อยู่ที่ขั้นตอนนี้ นะครับ เพราะการใช้บัตรในการไล่นะครับ มันจะไม่สามารถไล่อากาศ ไม่ใช่ไล่น้ำยา น้ำสบู่ออกได้หมดนะครับ จะต้องเป็นนิ้วของเราเท่านั้นนะครับ ในการไล่เนี่ยนะครับเนี่ยฮะไล่นะครับ โดยเฉพาะสติกเกอร์ตัวใหญ่หรือว่าสติกเกอร์ที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ เราใช้นิ้วในการปาดไล่ไปเลยครับปาดไล่ชิดๆนะครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบ ตัดแยกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไล่ตามตัวประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับให้เรารอนะครับ ในสภาพอากาศตอนกลางวันนะครับ ร้อนๆหน่อยนะครับ รอประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อจากนั้นเราค่อยมาลอก ตัวเทปนำทางนี้ออกนะครับ อย่าปล่อยไว้นานกว่านี้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ กาวของตัวเทปนำทางเนี่ยจะติดไปด้วยนะครับ ไปประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ วิธีเช็ค นะครับ เมื่อผ่านไป 30 นาทีให้น้ามาลองแกะก่อนนะครับ แกะตัวนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าแกะแล้วลอกออกมาแล้ว ตัวอักษรของเราไม่ติดตามมาด้วยนะครับ นั่นแหละใช้ได้แล้วนะครับ ก็ลอกออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ พอลอกออกมาเสร็จนะครับนะห้ามไปยุ่งกับตัวสติกเกอร์เด็ดขาดนะครับ ถ้าวันนั้นมีแดดให้ถอยรถไปตากแดดนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ต่อจากนั้นนะจะทำอะไรก็เต็มที่ไปเลยนะครับ แต่ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าตัวเทปนำทางหลุดออกมาแล้วลอกออกมาแล้วนะครับ ห้ามไปทำอะไรกับตัวสติกเกอร์เลย นะครับ ประมาณนี้นี่คือขั้นตอนสำคัญที่สุดนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าเราตากแดดหรือว่า ปล่อยเขาไว้ทั้งคืนจนแห้งแล้วนะครับนะจะทำอะไรก็สุดแล้วแต่ล้างรถเช็ดรถเช็ดกระจกก็สุดแล้วแต่ครับผม นะครับโอเคก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับผม หลังจากที่ครบ30นาทีแล้วนะครับหรือว่าประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วแต่สภาพอากาศของ ที่พักของนานานะครับ ให้นานาสังเกตที่บริเวณนี้นะฮะนี่ เห็นไหมฮะ เขาจะไม่มีคราบน้ำยาแล้วนะฮะนั่นคือเขาเริ่มแห้งแล้วนะครับให้เราทำการลอกสติกเกอร์นำร่องของเราออกนะครับ อย่าปล่อยไว้นานกว่านี้นะครับเดี๋ยว คราบกาวของสติกเกอร์นำร่องจะติดไปด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะทำความสะอาดยากมากนะครับที่บริเวณตามร่องต่างๆนะครับประมาณนี้ เนี่ยฮะเขาจะเริ่มใสๆลักษณะนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมลอกให้นานาได้ดูนะครับ ลักษณะการลอกนะครับให้นานานะครับ ดึงเทปนำร่องให้ชิดที่สุดนะครับนี่ นานาดูผมนะนี่ให้ชิดที่สุดแล้วแล้วค่อยๆนะครับ เบามือที่สุดเลยนะฮะเท่าที่จะทำได้นะค่อยๆนะครับ โดยเฉพาะจุดเนี่ยจุดเหล่านี้นะฮะจุดที่เป็นรอย ที่เป็นจุดเริ่มต้นของตัวอักษรน่ะนานาต้องเบาๆมือที่สุดเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็ <coughs> ขออภัยครับ ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าตัวอักษรนะครับติดตามขึ้นมานะครับให้นานานะครับ ถอยนะครับสติกเกอร์นำร่องกลับไปนะครับแล้วนานาก็ใช้มือกดนะครับแล้วก็ กดเขาจนแน่ใจว่าเขาจะไม่ติดออกมานะครับแล้วนานาก็ลอกต่อ ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดลักษณะนี้ขึ้นแสดงว่าน้ำผสมน้ำสบู่เข้มข้นเกินไปนะครับน้าจะต้องเอาตัวสติกเกอร์เนี่ยเอาตัวรถเนี่ยไปตากแดดนะครับเพื่อให้ น้ำยาสบู่เนี่ยแห้งให้ไวที่สุดนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยตัวอักษรเนี่ยจะขยับได้ นะครับในกรณีที่เราใช้งานนะครับ ผมลอกต่อนะครับ เนี่ยฮะให้นานาดูใกล้ๆเนี่ยพอถึงจุดที่ เป็นจุดเริ่มต้นของตัวอักษรเนี่ยนานาก็ค่อยๆนะครับค่อยๆดึง นะครับ ดึงเป็นแนวเทียงมุมประมาณสัก45องศาประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะ เสร็จเรียบร้อย นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ก็จะมีน้ำสบู่อยู่ประมาณนี้นะครับให้นานาใช้ผ้านะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์ ลักษณะนี้นะครับไม่ใช่เช็ดนะครับซับอย่างเดียว ซับนะครับนี่ นะฮะเนี่ยซับไปเรื่อยๆนะครับซับ อย่าเช็ดนะครับให้ซับนะครับซับ เนี่ยฮะซับไปลักษณะนี้ นะครับ นี่ซับไปเรื่อยๆนะครับซับไปจนกว่าแน่ใจว่าเขาจะแห้ง ให้น้ำสบู่นี้แห้ง นะครับ ก็ประมาณนี้นานาจะเห็นว่า เนี่ยฮะ นี่เขาจะมีคราบน้ำสบู่อยู่นะครับนี่ ตรงบริเวณนี้นะครับนี่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะ นานาไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องเอาน้ำไป หรือว่าเอาผ้าไปพยายามที่จะเอาให้เขาออกนะครับไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากเขาแห้งนะครับน้ำสบู่ก็คือสบู่ที่เขา น้ำระเหยออกแล้วคือสบู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรารอจนกว่าสติกเกอร์นี่แห้งนะครับก็คือเอาไปตากแดดก็ได้นะครับหรือว่า รอสักประมาณ1ชั่วโมงแล้วเอารถไปวิ่งนะครับ หรือว่าถ้าน้าทำตอนกลางคืนรอจนตอนเช้านะครับแล้วก็ขับรถไปทำงานกลับมาตอนเย็นจากนั้นนะค่อยเช็ด นะครับนี่นะครับค่อยเช็ดแล้วคราบสบู่เหล่านี้นะครับเนี่ยก็จะออกไปเลยนะครับออกแน่นอนอยู่แล้วฮะสบู่กับกระจกยังไง สบู่ก็ไม่มีทางที่จะ เกาะกระจกได้นานนะครับใช้น้ำเปล่าของเราเนี่ยนะฮะเช็ด นะครับเช็ดเบาๆประมาณนี้ นะครับผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากนานาทำในตอนกลางวันเอารถไปตากแดดสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามาจอดในร่มรอให้สติกเกอร์แห้งจากนั้นนานาจะทำอะไรก็สุดแล้วแต่เลยฮะจะล้างรถจะทำอะไร จะแบบไหนนะครับก็สติกเกอร์ก็จะติดแน่น นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็สติกเกอร์ก็จะมีอยู่3ขนาดนะครับอย่างที่นานาเห็นอยู่ขออภัย นานาที่นานาเห็นอยู่นะครับก็จะมีอยู่3ขนาดนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะฮะจะติดตรงไหนนะฮะตัวเล็ก17เซนจะติดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับตัว30เซนนะครับหรือว่าตัว60เซน นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวผมก็คงจะต้องเลือกก่อนนะครับสวยทั้ง3จุดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะติดตรงจุดไหนดี นะครับแต่ส่วนตัวชอบตัวนี้ที่สุดเลยตัวใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาว่ากันอีกทีนะครับก็ประมาณนี้นะฮะวิธีการติดสติกเกอร์นะใช้วิธีนี้ในการติดสติกเกอร์ได้ทุกประเภทได้ทุกรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องบนรถก็ได้นะครับ ที่กระจก ประตูหน้าบ้านประตู ห้องทำงานหรือ กระจกบนโต๊ะทำงานได้หมดนะฮะใช้วิธีนี้ได้หมดเลย นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ